นี้พาเพื่อนๆมาชมสวนนะครับ นู่นครับ เห็นอะไรไหม อันนี้เพิ่งปลูกไม่นานนะครับ โตแล้ว ก็ตรงนี้ครับ อันนี้ลูกใหญ่มากเลย ข้างบนนู้นก็มีนะครับ มีนะ เดี๋ยวพาไปดูฟักทองอีกนะครับ เก็บไปบางส่วนแล้วนะ เก็บไปเยอะแล้ว เนี่ยครับ ฟักทองตัวนี้ก็คือโอ้โหใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวพามาดูข้างบ่อนะครับ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ใช้เวลาปลูกประมาณ1 อาทิตย์นะครับ ก็คือตอนนี้โอ้โหสวยมากเลยครับ เป็นแนวเลย นี่ครับสวยมากเลยครับ เป็นแถวเป็นแนวเลยนะครับ คาดการณ์ว่าประมาณ2 อาทิตย์นะครับ ก็คือฟักทองจะขึ้นอันนี้เลยนะครับ ว่าเราหวังว่าจะให้ลูกมันห้อยลงมาตรงนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ